พี่เติร์ดเบาๆหน่อย
แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ไป
หนึ่งสองสาม สวยครับ เดี๋ยวพี่ขอท่าเซ็กซี่หน่อยนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไม่ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค เรียบร้อย คืนนี้ไปกินข้าวกันนะ
ได้ค่ะ
ออย พี่มีข่าวดีจะบอก พี่ท้อง พี่กำลังจะแต่งงานแล้วนะ
จริงเหรอคะพี่บีม ดีใจด้วยนะ ว่าแต่พี่บีมจะแนะนำพี่เขยให้ออยรู้จักเมื่อไหร่เนี่ย
งั้นจันทร์หน้าแกว่างไหม พี่จะพาพี่เขยมาแนะนำให้รู้จัก
ได้ค่ะ
ออย ทางนี้จ้ะ ออย นี่พี่เติร์ดนะ ว่าที่สามีพี่ พี่เติร์ดนี่ออยนะคะ น้องสาวสุดที่รักของบีมเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออย อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ พี่กับพี่เติร์ดสั่งแล้ว
ได้เลยค่ะ เอองั้นเดี๋ยวออยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ จ้ะ
บีม เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
ออย บีมเป็นพี่สาวออยเหรอ
ออยต้องเป็นฝ่ายถามมากกว่าไหมว่านี่มันเรื่องอะไร พี่คบกับออยอยู่ แต่พี่กำลังจะไปแต่งงานกับพี่สาวออยเนี่ยนะ
ตอนนั้นออย พี่ขอโทษ
อ๋อ เพราะแบบนี้ใช่ไหม พี่ถึงไม่เคยพาออยไปแนะนำให้ใครรู้จักเลยอะ เพราะว่าพี่คบใครหลายๆคนแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าพี่คบออยไว้แค่แก้เหงา
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะออย พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องเนี้ยอย่าให้พี่บีมรู้เด็ดขาด แล้วเรื่องของเราสองคนอะ ก็ให้มันจบแค่นี้เถอะ
อาหารมาแล้วนะออย เดี๋ยวกินก่อนเลย
โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อีกท่าหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนท่าหน่อย เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวออยขอตัวกลับก่อนนะคะ
ออย คุยกับพี่หน่อยนะ
พี่ยังต้องการอะไรอีกอะ พี่จะแต่งงานกับพี่สาวออยอยู่แล้วนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พี่รู้จักกับพี่บีมตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อปีที่แล้วอะ ออย ฟังพี่ก่อน ออย
ออย พรุ่งนี้พี่มีถ่ายพรีเวดดิ้ง ออยไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ
เออ
น่า
ก็ได้ค่ะ
เอวดีๆนะครับสามสองยิ้มหน่อยครับเจ้าบ่าวมีความสุขหน่อยครับสามสอง โอเคครับ สามสองสวยครับสวยมากเลยครับ โอเคครับทีนี้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวหน่อยนะครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเจ้าบ่าวมองกล้องหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปเปลี่ยนชุดได้เลยครับ
พี่เติร์ดงั้นเดี๋ยวบีมไปเลือกชุดก่อนนะคะ
โอเค ออย
พี่เตยอย่าทำแบบนี้นะ พี่เตยกำลังจะแต่งงานกับพี่บีมอยู่แล้วนะ
ออย พี่ขอโทษ
เราจบความสัมพันธ์เราแค่นี้เหอะ อย่ามายุ่งกับออยเลย
พี่รักออยจริงๆนะ
เติร์ด
พี่เติร์ดเบาๆหน่อย
บีม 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 บีม
พี่บีม
แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง แกเป็นน้องสาวฉันนะ แกคิดจะแย่งผัวฉันเหรอ
ขอโท
บีมหยุด
ษ
บีม
พี่บีม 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 หนูขอโทษ
แกคบกับเขามานานแค่ไหนแล้ว
หนูคบกับเขามา3 ปีแล้วพี่บีม
3 ปี สรุปว่าเป็นฉันเองสินะ ที่แย่งแฟนแก
แต่พี่เติร์ดเขาก็ไม่เคยพาหนูไปแนะนำให้ใครรู้จัก ทำเหมือนว่าหนูไม่มีตัวตน
แต่แกก็รู้นี่ ว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับพี่เติร์ด แล้วทำไมแกถึงยัง
หนูขอโทษพี่บีม หนูห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆ หนูพยายามแล้ว แต่หนูรักเขา
ไม่เป็นไรนะออย ไอ้ผู้ชายแบบนี้ มันต้องได้รับกรรมที่มันทำไว้
นี่พี่เติร์ดจะทำอะไรอะ
นี่ออยจะเลิกกับพี่เหรอ ถ้าออยเลิกกับพี่ พี่จะเอาภาพหลุดออยไปลงโซเชียล ให้คนอื่นเขาดู
พี่เติร์ดทำอย่างนี้กับออยได้ยังไงอะ เราเป็นแฟนกันนะ เราคบกันมา3 ปีแล้วนะพี่เติร์ด
ไม่ได้มีแค่ของออยคนเดียวนะ นางแบบคนอื่นที่เคยมาร่วมงานกับพี่ พี่ก็มีภาพหลุดของเขาหมด จะดูไหมล่ะ อยู่ในคอมพี่ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
โรคจิต พี่นี่มันเลวจริงเลย พี่เติร์ดจะทำอะไรอะพี่เติร์ดอย่าเข้ามานะ พี่เติร์ด
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิต แกจะทำอะไรน้องสาวฉัน
พี่บีม
คุณตำรวจคะ จับมันเลยค่ะ ไอ้นี่แหละ ที่ชอบลวนลามนางแบบ แล้วถ่ายคลิปข่มขู่ค่ะ
ขออนุญาตจับกุมนะครับ ไป นี่
ให้กูเจอแล้วเว้ยพวกมึงสองพี่น้อง